They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They
ห้องอาหารเบลก้าอยู่ชั้น สามสิบสอง ค่ะ
Keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody is right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้าวไปกับเมี่ยวนะคะ พาขึ้นลิฟต์มาถึงชั้น สามสิบสอง ใจกลางอโศกหน้าหน้าค่ะทุกคน เราอยู่กันที่โรงแรมโซฟิเทลค่ะ ห้องอาหารชื่อว่าเบลก้านะคะ เป็นห้องอาหารของโรงแรมโซฟิเทลนี่เองนะคะ ขึ้นลองให้ทุกคนลองทายดูนะคะ ว่าห้องอาหารเบลก้าเนี่ยเป็นของประเทศอะไร ตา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 มี hint อยู่ตรงนี้นะคะ คือรูปขวดเบียร์ใช่แล้วเบลก้าเนี่ยเป็นห้องอาหารที่เสิร์ฟอาหารเบลเยียมนะคะ ปกติแล้ว rooftop เนี่ยก็อาจจะเสิร์ฟอาหารฝรั่งเศสอิตาลีสวยๆ ใช่ไหม แต่ว่าที่เนี่ยเป็นอาหารเบลเยียม และแน่นอนนะคะ เมื่อพูดถึงอาหารเบลเยียมเนี่ย สิ่งที่เราคิดถึงเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือเบียร์ค่ะทุกคน และที่นี่ก็เสิร์ฟเบียร์หลายอย่างมากจริงๆ มีทั้งจากแถบก็มีนะคะ หรือว่าเป็นแบบขวดก็มีมีให้เลือกเยอะมากสมกับที่เป็นห้องอาหาร เบลเยียมเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับอาหารเบลเยียมแล้วเนี่ยก็ยังมี mussel มี Belgian fries หรือว่ามีวาฟเฟิลซึ่งบอกเลยว่าที่เนี่ยตอบโจทย์มากๆ เคยมาหลายครั้งแล้วนะคะ มากับพี่ก้าวแล้วเราก็ประทับใจทุกครั้งที่มาเลยค่ะ วันนี้ที่มาวันนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเราก็เห็นว่ามันมีเมนูใหม่ๆ เยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพามา dive into the menu กันเลยว่ามีอะไรบ้าง
When I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck.
ช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยนะคะ เดือน October ตุลาคมเนี่ยมันจะเป็นช่วง Special Season ที่เขามี mussel รสชาติหลายหลายอย่างเพิ่มขึ้นมาก ๆ เลยนะคะ อย่างเช่น taco harissa chimichurri นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเดือนแห่งการ taste mussel เบลเยียมอย่างมี variety นะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นช่วง seasonal เท่านั้น แต่ถ้าเป็นปกติเนี่ยก็จะเป็นเมนูนี้นะคะ ซึ่งทุกครั้งที่มาทานเนี่ยเราก็จะสั่งแบบ Hoegaarden เนอะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เอ่อทานคู่กับเบียร์เบลเยียมก็น่าจะดี ปกติแล้วเมนูนี้จะเสิร์ฟกันที่เห็นอยู่บ่อยๆเนี่ยจะเป็น mussel กับ white wine sauce นะคะ แต่ว่าที่เนี้ยก็จะมีวาไรตี้ให้เลือกทานเยอะมาก และก็เป็นของโปรดของพี่ก้าวเลยค่ะ เดี๋ยวก็มาดูต่อเมนูอื่นๆ สำหรับเมนูอื่นๆนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน มี oyster หรือว่ามีเป็นพวก grill ต่างๆนะคะ ซีฟู้ดเนี่ยเขามีปลาหลายอย่างทุกครั้งที่เมี่ยวมาเนี่ยเมี่ยวจะทาน steamed cod fish ซึ่งบอกเลยว่าอร่อยมาก มันแบบมันไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะมักจะไม่ค่อยมีเมนูนี้ แต่ตอนนี้ที่มาเนี่ยเห็นมีเมนูใหม่มี Dover Sole นะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพวก slow cook pulled pork นะคะ วันนี้เมี่ยวเล็งอันนี้ไว้ว่าจะสั่ง barbecue pork ribs นะคะ แต่ว่าก็มีหลายอย่างนะคะ lamb shank ก็มี ใครเป็น big fan of แกะนะคะก็มีนะคะ หรือจะเป็นทานเป็นพวกเนื้อก็มีนะคะ นี่ก็เป็น Butcher Choice มีให้เลือกหลายอย่างเลยนะคะ เครื่องเคียงหลายอย่างเลยก็อย่างถ้าเกิดว่าอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ Belgian fries ที่เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ truffle mayo นะคะ อร่อยมากทุกคนห้ามพลาด แต่ว่าของเราเนี่ยในหลาย ๆ เมนูเนี่ยก็จะมีอันนี้เสิร์ฟมาเป็นเครื่องเคียงอยู่แล้วค่ะ เสิร์ฟวิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ โอ้ใหญ่สำหรับเมี่ยวนะ ไม่รู้ใหญ่สำหรับทุกคนหรือเปล่า สำหรับสายวีแกนนะคะ ก็มีให้เลือกด้วยนะคะ นี่เป็นเมนูที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ กว่าเมื่อปีที่แล้วที่เรามา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแก๊งขนมนะคะ แน่นอนวอฟเฟิลต้องมาปะล่ะแล้วไม่ได้มีแค่หนึ่งวอฟเฟิลนะ มีหลายอย่างมาก เป็น tower เอยเป็นอะไรเอยคิดว่าวันนี้อยากจะลองชิมอยู่เหมือนกัน ถ้าเกิดไม่อิ่มเกินไป และสิ่งที่ทุกคนรอคอยข้างหลังนี้ก็คือ Belgian beer ค่ะทุกคนนี่จะบอกว่านี่คือความหนาของเมนูเบียร์และเครื่องดื่มของเขาทุกคนดูดิ ดูดิ ดูดิ เนี่ยเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูไวๆละกันนะ นี่ อันนี้ก็คือเบียร์ที่อยู่ใน tap มีก็มีหลายยี่ห้อให้เลือกนะคะ นี่ก็ on tap หรือว่า by bottle ก็มีนะคะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูไวๆแล้วกันเนาะโอ้ยมาเยอะมากเลยอะบอกจริงไม่เคยเห็นอะไรที่จะมีเบียร์ให้เลือกเยอะขนาดนี้ อันนี้จะเป็นกลุ่ม non alcohol นะคะ หรือว่าสายค็อกเทลก็มีให้ได้จิบสวยๆ ชมวิวชมวิวดาดฟ้านะคะ สปิริตต่างๆนะคะ มีอย่างอันนี้จะเป็น exclusively ของแบบ spirit ของเบลเยียมด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องบินไปไกลถึงเบลเยียมเลยนะคะ เราเขายกเมืองไว้ที่นี่เลย สายไวน์ก็มีนะคะ สามารถทาน pairing กับเนื้อต่างๆได้ โอ้โห มันเยอะจริงๆอะพี่ก้าวดูสิ เปิดอีก เปิดอีกยังไม่หมดเลยอะเยอะมาก อ่ะหมดแล้ว จะบอกว่าเกินครึ่งของเมนูนะคะ คือเมนูเครื่องดื่ม
Want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Who are you to tell me how to live life in these times?
อาหารที่นี่บอกเลยว่ามาเร็วทุกครั้งที่มา แนะนำว่าอย่าสั่งทีเดียวแบบเป็นพืชเพราะเขาจะมาทีเดียวหมด เราได้รับบทเรียนนี้มาหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราก็ค่อยๆสั่งนะคะ เริ่มกันที่ scallop ก่อนเลย อันนี้จะเป็น scallop แล้วก็มีซอสครีมอยู่ด้านล่างเนาะ จะบอกว่าเมนูเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนอะเพราะว่าครั้งที่แล้วมาสั่ง scallop ไม่ได้ได้หน้าตาแบบนี้นะคะก็ลองชิมกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น fries ที่เสิร์ฟมาคู่กับ mussel ค่ะ mussel chimichurri หอมมากเลยอะพี่ก้าว อันนี้หอมมากเลยอะ
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work
หืมได้ยินเสียงไหม ไงไง ฟังเสียงนะทุกคน ฟังเสียงนะ มันกรอบเบอร์นี้อ่ะ
Demon, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages. Five, ten year plans I could
ตอนแรกเมลก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ว่าเขามาแนะนำว่าซอสอันนี้นะคะ ที่เราเห็นข้างล่างเนี่ยจริงๆมันคือซุป ซุปที่ทำจากเขาบอกว่าซุป andijvie เมลก็ไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไร แต่เขาบอกว่าอันนี้คือผักกาดขาวเบลเยียมนะคะ หรือไอ andijvie อะไรที่ว่าเนี่ยแหละ คืออันนี้แหมตอนแรกเราก็คิดว่าเป็นกลีบดอกบัวเนาะ เละไปแล้วเรียบร้อย <laughs> แล้วก็ทานคู่กับเบคอนนะคะ ในหนึ่งคำเราควรทานคู่กับเบคอน คู่กับอันนี้ที่เป็นมันฝรั่งบดนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็น mashed potato ทำมาแบบอบเนาะ นี่เดี๋ยวเราจะลองทานแบบ all in one กับ leek อันนี้ก็คือ leek grill ลองทานดูสิว่าถ้าเราทานทุกอย่างในคำเดียวจะเป็นยังไง อืม มันช่วยชูรส ซึ่งกันและกันได้ดีมาก อืม อร่อย อร่อย โอ้โหเพิ่งเข้าใจว่าต้องกินอย่างนี้เนี่ยโอ้ย เสียของกินไปแล้วสองตัวพี่เอา
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck.
ที่ Belga Rooftop เนี่ย ก็อาจจะพูดได้นะว่าเป็น ห้องอาหารเบลเยียมที่อยู่บน rooftop แห่งเดียวในประเทศไทยเนาะ จริงๆอาหารเบลเยียมเนี่ยตอนแรกก็ไม่รู้นะว่ามันมีอะไรที่มันโดดเด่นมันไม่เหมือนพวกอาหารอิตาเลียนใช่ไหมเราก็จะต้องทานพวกพิซซ่าพาสต้าอะไรพวกนี้ แต่พอได้มาลองอาหารของเบลเยียมแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าทานไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆคนไหนฮะที่อยากลองอาหารเบลเยียมต้องที่นี่นะฮะเบลการับรองไม่ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่มาเบลกาเนี่ยเขาก็จะมีสองโซนให้เราเลือกก็คือจะมีโซน indoor กับโซน outdoor นะครับถ้าเป็นโซน outdoor เนี่ยเราอยากจะนั่งฝั่งที่เป็น sun sunset นะครับเราก็ต้องมา มาเช้านิดนึงนะประมาณสักห้าโมงครึ่งหกโมงเนี่ยเพราะว่าฝั่งนี้เขาจะไม่ให้จองแต่ว่าเป็นอีกฝั่งหนึ่งที่อยู่ด้านหลังผมตรงนู้นเนี่ยคือเราจะไม่เห็น sunset เนี่ยเขาถึงจะให้จองนะว่าเป็น outdoor แต่ก็ถ้า outdoor เต็มเนี่ยเราก็สามารถที่จะนั่ง indoor ได้เหมือนกัน
วันนี้ลองสั่งแบบใหม่นะคะ เป็น barbecue pork ribs เขาบอกว่ามันเป็นคล้ายๆ American style แต่ว่าเขาเอากระดูกหมูเนี่ยไปซูวีกับเครื่องเทศก่อน เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ามันน่าจะต้องอร่อยแบบละลายในปากนะคะ นุ่มมาก หุยนุ่มจริงๆอะพี่ก้าว นุ่มแบบยังกับฟองน้ำเลยอะโอ้โห แล้วเขาก็บอกว่าให้ทานตัดเลี่ยนกับโคสลอที่เขาบอกว่าโคสลอที่นี่ก็คือทำสด แต่ก็ควรจะทานร้อนๆ เพราะว่า มันจะอร่อยมาก ชิมสิ อืม ละลายในปาก อืมอร่อยอร่อยมากพี่เก้า มันอร่อยมากจริงอร่อยกว่าอยู่ที่อื่นมากอะ คือ texture มันนุ่มมากอะ ละลายในปากจริงๆนะคำว่าละลายในปากไม่เกินจริง แล้วแบบมันเผ็ดๆเครื่องเทศด้วยอะอยู่ในเนื้อหมูเลยอะ หอมด้วยอะอืม ดีมาก เบาๆเลยอะ เอานิ้วลูดออกอะโอ้โหดูเนื้อ โอ้โห โอ้โหเละออกมา
ไป
<laughs> ไม่ว่า บอกเลยว่าอันนี้นะคะ ไม่ต้องใช้ส้อมกับมีดก็ได้นะคะ เอามือรูดมันก็ออกแล้วทุกคนอร่อยจริงๆ ต้องบอกว่า ไอกระดูกหมูที่มันละลายในปากเนี่ยนะทุกคน ถ้าเกิดว่าทานตอนร้อนๆเนี่ยคือมันดีมากเลยนะ แล้วทีเด็ดของที่เนี่ยคือทานคู่กับโคสลออะมันเข้ากันสุดๆไปเลยว่ะ แต่โคสลอที่เนี่ยมันไม่เหมือนที่อื่นนะคือเขาบอกว่าจุดขายเขาบอกเป็น homemade กะหล่ำมันไม่แบบ แฉะแฉะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเหมือนโคสลอทั่วไปอ่ะ อร่อยมากทานคู่กันคือดี
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things.
อันนี้นะคะก็ เป็นสเต็กเนื้อนะคะ เป็น rib eye rib eye เนี่ยทำมากับ red wine sauce นะคะกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟกับ Belgian fry แหละแต่ว่าวันนี้เรามี Belgian fry เป็น side dish เยอะมาก ก็เลยขอเปลี่ยนมาเป็น mashed potatoes นะคะ อืมน่าทานน่าทาน
Tell me how to live life, and these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never
เมื่อกี้นะคะทานบาร์บีคิว pork rib เสร็จแล้วก็แบบแอบยอมแพ้ไปละรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าคุณก้าวเนี่ยเดินมาบอกว่า เฮ้ย เห็นน้องฝรั่งโต๊ะนั้นน่ากินวาฟเฟิลน่ากินมากเลย มีไอติมด้วย เราก็เลยแพ้บายค่ะ เราก็ต้องยอมให้คุณก้าวสั่งวาฟเฟิลมาจริงๆ เราอยากกินเองนั่นแหละ ครั้งนี้นะคะวาฟเฟิลที่เนี่ยมันมีอยู่ สอง แบบ แบบที่เราสั่งเนี่ยจะเป็นแบบ signature ของเขานะคะ ก็คือ Brussels Waffle Brussels ก็คือเมืองหลักที่เบลเยียมที่ทำวาฟเฟิลอร่อยมากๆ แล้ววาฟเฟิลเนี่ยจุดเด่นของ Brussels Waffle เนี่ยก็คือเขาเนี่ยจะใส่เบียร์คนลงไปในแป้งเลยทำให้เวลาเขาอบขึ้นมาแล้วมันฟูมันกรอบ นี่คือแบบคำโฆษณาของเขานะคะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันว่า เวลาที่มันมาแล้วมันจะกรอบจริงหรือเปล่า เราเลือก garnish ได้สองอย่างนะคะ ซึ่งเมียวเลือกเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็ไอศครีมค่ะ
Fuck out of my way then. Got one life, I want.
มาแล้วนะคะ Belgian Waffle Brussels Waffle เออ มันดูแข็งแข็งหนึบๆนะ ดูกรอบๆ ไหนลองชิมสิ มันอร่อยเหมือนที่เบลเยียมหรือเปล่า มันจะบางๆเหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกนึกว่ามันเป็นหนาๆ ลองกัดนะ อืมกรอบนะ
Do something that could make sense. They hate when I
ไอศครีมอันนี้นะ เป็นไอศครีมเบลเยียมช็อกโกแลตแล้วเขาเสิร์ฟมากับ crumble ด้วยอะ crumble กรอบๆเราทานคู่กับวาฟเฟิลนะคะ กับสตรอเบอรี่ด้วย all in one bite โคตรอร่อย ตอนแรกนึกว่าอิ่มแล้วอ๋อยังไม่อิ่ม กินได้ อิ่มหนำสำราญทั้งข้าวหวานวันนี้ที่ห้องอาหารเบลก้ารีสอร์ทนะคะ ชั้น สามสิบสอง โรงแรมโซฟิเทลสุขุมวิทอร่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็ใครที่อยากหาความแปลกใหม่ อาหารแปลกๆ บรรยากาศดีนะคะเรียนเชิญนะคะที่นี่รับรองไม่ผิดหวังค่ะ แล้วก็การก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายกินสตรอเบอรี่นะ บายบาย
Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't.